ดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ เช้าวันที่ 24 แล้วเด้พี่น้อง 24 ตุลาคมครับ มื้อนี้พ่อวานมีงัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกเด้อ แม่สูง 135 ครับ ลูกไว้ 3 เดือนครับ รัดลูกไว้ พ่อวานรัดลูกไว้ ลูกแดงจึ่งขึ่งครับพี่น้องครับ โคมนี้เปิดไว้ 24,000 เท่านั้นเด้ครับ เปิดไว้ 24,000 น่าเลี้ยงสุดๆ งัวหูดี งัวหูดีครับพี่น้องครับ หูดี เชื่องดี น่าเลี้ยงครับ โคมนี้น่าเลี้ยง ลูกอยากตื่นบ่าวตึงแน่ครับ ไปลี้แต่แม่ เบิ่งแม่ครับพี่น้องครับ ยกคอขึ้น พ่อวานยกคอขึ้นแม่เพิ่นนั่น พุ้นนะ แม่หนังดี ลำโตยาวดี สูง 135 นมกะสี่เต้า กีบเล็บข้อเท้าก็งามครับ น่าเลี้ยงสุดๆ ครับ โคมนี้ครับ 24,000 ครับ ส่งฟรีก็ 200 โลคือเก่าครับพี่น้องครับ คาดว่าอีกบ่โดนแม่คงสิขึ้นครับ เพราะว่าเริ่มแสดงอาการแล้วเด้ครับแม่ครับ เพราะว่าลูกก็ 3 เดือนนะครับ ลูกแดงเข้มครับพี่น้องครับ ลูกแดงเข้ม แม่สดดี งัวลูกแรก แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรก ไปละ ยืดตัวยังน้อย โอ้ย ลำตัวบักยาวหนึ่งครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวดีแฮงครับ แข้งขาก็ดี พุ้นน่ะ ใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงครับ พ่อวานพร้อมแบ่งปันเด้อ สนใจก็โทรมา พิกัดบ้านหนองแสงคือเก่าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ
300 โลโลดนะ
พุ้นน่ะ พ่อวานใจป้ำครับมื้อนี้ครับ 300 โลครับ เพิ่นว่าครับ <laughs> 300 โลเด้อพี่น้อง
พวกนี้
24,000 300 โล ไผสนใจโทรด่วนครับ พี่น้องบ่ต้องไปเสียค่ารถเพิ่มเด้อ พ่อวานออกให้หมดครับ 300 กิโลครับ มื้อนี้ครับ ไผเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรครับ เป็นโคมแม่ลูกเด้อ ลูกเพศเมียสีแดงๆ ครับ ลูกก็ไปลี้ดีครับ ดึงแม่ไป พ่อวานดึงแม่ไป บ่เห็นลูกปานใด นี่ ลูกก็ย้านกล้องครับพี่น้อง ลูกย้านกล้อง พุ้นน่ะ ลูกแดงดีครับ ลูกเพศเมียเด้อ นี่หน้าตาลูกครับ 3 เดือนแล้วครับ แม่ก็ใกล้สิขึ้นแล้วครับ แม่ครับ อีกบ่โดนครับ นี่ครับ กกหางเงาหางใหญ่ดี เพศดำดีครับ 300 โลครับ ส่งฟรีมื้อนี้ครับ ในราคา 24,000 พี่น้องบ่ต้องจกเพิ่ม จ่ายราคานี้เอาไปเลย 300 โล ส่งฟรี ระยะบ่เกิน 300 โล พี่น้องสิได้ราคานี้ครับ 24,000 ครับ บ่ต้องไปเสียค่ารถเพิ่มครับ บ่ต้องมัดจำครับ เก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ เชื่อถือได้ครับ ช่องบ่าวตึ๋งครับ เก็บเงินปลายทางเด้อ ได้รับงัวแล้วจังจ่ายเงินครับพี่น้องครับ บอกชื่อที่อยู่มาเลยครับ อยู่บ้านใด อำเภอใดครับ เช้านี้พ่อวานมีมาฝากหนึ่งโคมครับ เป็นงัวเป็นตาเลี้ยงครับ 24,000 แข้งขาเพิ่นประกันให้คือเก่าครับ บ่มีปัญหา กินหญ้ากินเฟืองดี เชื่องดี ลูกเพศเมียอย่างดี ซื้อไปก็มีแต่แนวที่ดีครับพี่ครับ ซื้อกับพ่อวานครับ โอ้ สุดๆ ครับโคมนี่ แม่อีกบ่โดนเด้อสิขึ้นนะครับ แม่ครับ ทำท่าทำทีแล้วครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 24 ตุลาคมครับ พิกัดกับบ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจกะโทรมาครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาแม่ แม่สดดีได้พี่น้อง งัวลูกแรก พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ หน้างามแฮง หน้างามครับแม่ครับ หน้างาม ลำโตงาม หนังหนาดี หน้าเลี้ยงสุดๆ โคมนี่ 24,000 ส่งฟรี 300 โล เอาเบิ่งกับพ่อวานครับ มื้อนี้ครับ พ่อวานใจป้ำเด้อ หมู่ส่ง 100 โล 200 โล พ่อวานส่ง 300 โลไปเลย พุ้นนะ บ่ขี้ร้ายเด้อครับ งัวครับ สุดยอด สุดยอด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สนใจก็ฟ้าวโทรครับ งัวเป็นตาเลี้ยงแน่นอน บ่าวตึ๋งเห็นโตจริงแล้ว สุดยอดของเพิ่นอีหลีครับ โคมนี้ครับ ราคานี่บ่ผิดหวังครับ 24,000 ส่งฟรี 300 โล ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม